ผมต้องขออนุญาต เปิดใจ กับพวกเราสักเล็กน้อยนะ
ชนวนเหตุของการพิจารณาถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อย่างนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภา และนายนิคมไวรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภา ที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 ในประเด็นที่มาของสวเดินหน้าท่ามกลางเสียงคัดค้าน ทำให้พรรคฝ่ายค้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รวบรวมรายชื่อยื่นให้สำนักงานคณะกรรมการปปช.วินิจฉัย ถึงการทำหน้าที่ของทั้งสองคนว่า จงใจใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือไม่ ก่อนที่ปปช.จะชี้มูลความผิด และส่งเรื่องไปยังวุฒิสภาเพื่อเข้าสู่กระบวนการถอดถอน แต่ด้วยสถานการณ์วุ่นวายทางการเมือง จึงเกิดการยุบสภาและยึดอำนาจในที่สุด เมื่อมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่นำโดยนายพรเพชรวิชิตชลชัย กระบวนการถอดถอนจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยได้ตีกลับสำนวนการถอดถอนกลับไปยังปปช.เพราะมีข้อถกเถียงว่าจะใช้กฎหมายใดประกอบการพิจารณา เนื่องจากรัฐธรรมนูญปี 2550 ไม่มีผลบังคับใช้แล้ว และสนช.มีอำนาจรับไว้พิจารณาหรือไม่
สนช.พิจารณาแล้ว เห็นว่าสนช.มีอำนาจนะครับพิจารณาคดีถอดถอน นะฮะ มีอำนาจเพราะอะไรนะครับมีอำนาจเพราะกฎหมายสองฉบับนะฮะ หนึ่งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ นะครับของปปช.นะฮะ ที่บอกว่า อย่างมาตรา 58 เนี่ยนะครับบอกว่าให้ส่งมา เมื่อปปช.ชี้มูลความผิดแล้วให้ส่งมา วุฒิสภา นะครับ ก็มีกฎหมายของอีกฉบับหนึ่งคือกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว มาตรา 6 บอกว่าให้สนช.ทำหน้าที่วุฒิสภา ดังนั้นเมื่อพิจารณากฎหมายสองเรื่องนี้ประกอบกันก็หมายความว่าสนช.มีอำนาจพิจารณาคดีที่ส่งมาโดยกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ มาตรา 58
โดยการประชุมพิจารณาทั้งสองครั้งเป็นการประชุมลับ ในที่สุดก็มีมติรับสำนวนการถอดถอนอดีตประธานสภาทั้งสองคนไว้พิจารณา โดยคะแนนเสียงที่ลดหลั่นกันไม่มากนัก จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าสนช.เสียงแตกจากการไม่เข้าร่วมประชุมของสนช.สายทหาร
ผมก็เชื่อว่าสมาชิกคงไม่เห็นเป็น 100% หรอกนะ คำว่าเสียงแตกนี่คง ในความหมายนั้นก็ ในความหมายของผมก็คือสมาชิกมีอิสระที่ลงอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้
ส่วนกระบวนการหลังจากนี้ประธานสนช.ได้นัดประชุมอีกครั้งในวันที่ 27 พฤศจิกายน เพื่อกำหนดวันแถลงเปิดคดี และได้จัดส่งเอกสารสำนวนของปปช.ไปยังคู่ความแล้ว โดยวันดังกล่าวคู่กล่าวหาสามารถแถลงคัดค้านได้ และต้องยื่นคำแถลงปิดคดีภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันแถลงเปิดสำนวน ซึ่งประธานจะนัดประชุมฟังคำแถลงปิดคดีก่อนลงมติถอดถอนภายใน 3 วัน ทางนี้คาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลาไม่นาน และพิจารณาแบบเปิดเผยแต่ลงมติลับ ซึ่งต้องใช้เสียง 3 ใน 5 หรือ 132 เสียง จากทั้งหมด 220 เสียง จึงสามารถถอดถอนได้ สุพจน์สันติวงศ์วัฒนาทีมข่าวการเมืองสปริงนิวส์รายงาน
มาดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหว